สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือที่ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของโครงงานเป็นฐานหรือว่า Project Based Learning ในระดับชั้นมัธยมศึกษากันครับสำหรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบนี้นะครับเราจะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเชื่อมโยงปัญหาจากชีวิตจริงนะครับเข้าไปสู่ห้องเรียนนะครับโดยให้ผู้เรียนนั้นค้นหาคำตอบได้ลงมือปฏิบัติ ผ่านกระบวนการคิดและการวางแผนอย่างเป็นระบบ รวมถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีมอีกด้วยนะครับโดยเราจะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยบูรณาการความรู้ต่างๆนะครับเพื่อมาออกแบบและจัดทำโครงงานเพื่อแก้ไขปัญหานั้นๆ ได้อย่างสร้างสรรค์นั่นเองครับ โดยหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าหนังสือกิจกรรมโครงงานสร้างสรรค์อุตสาหกรรม 4.0 ซึ่งเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการทั้ง 3 สาขาวิชาที่จำเป็นดังนี้ 1. ด้านเครื่องกล 2. ด้านไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ 3. ด้านคอมพิวเตอร์และการควบคุมอัตโนมัติ โดยใช้ความรู้พื้นฐาน ด้านระบบอัตโนมัติและแขนกลมาเป็นฐานในการออกแบบการเรียนรู้ ซึ่งเนื้อหาประกอบด้วยความรู้ด้านฮาร์ดแวร์ เช่น พื้นฐานอุปกรณ์ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ เซนเซอร์ มอเตอร์ และไมโครคอนโทรลเลอร์ ความรู้เกี่ยวกับด้านซอฟต์แวร์ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบ block-based เพื่อควบคุมการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ เป็นพื้นฐานสำคัญในการออกแบบและพัฒนานวัตกรรม ถือเป็นความรู้และทักษะที่สำคัญมากสำหรับงานและอาชีพในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลแบบนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในเล่มมีดังนี้นะครับ 1. ทบทวนความรู้ เป็นการทบทวนความรู้พื้นฐานด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การเขียน flowchart เพื่อลำดับการคิด การเข้าใจกลไกการทำงานก่อนเข้าสู่การเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมอุปกรณ์ 2. กิจกรรมชวนทำให้ผู้เรียนฝึกทักษะลำดับการคิด การใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องจากง่ายไปสู่ยากและลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เช่น กิจกรรมการประยุกต์ใช้การใช้งานไมโครบิตร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ 3. เพิ่มขีดความสามารถการเรียนรู้ เพิ่มสถานการณ์การเรียนรู้ใหม่ๆ ภายใต้กรอบความรู้เดิม ให้ผู้เรียนได้ฝึกประสบการณ์ให้คุ้นเคยเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ในมิติต่างๆ มากยิ่งขึ้น 4. การประยุกต์ใช้ความรู้ทั้ง 3 สาขาวิชา ผ่านการเรียนรู้แบบ Project Based Learning ให้ผู้เรียนได้ฝึกการจัดทำโครงงาน การออกแบบโครงงาน เพื่อสร้างสรรค์ชิ้นงานออกมาเพื่อแก้ไขปัญหา หรือตอบโจทย์สถานการณ์นั้นๆ จนได้เป็นชิ้นงานดังนี้นะครับ ชิ้นงานที่ 1 สายพานลำเลียงที่สามารถคัดแยกสี และแสดงจำนวนผ่านจอ LED ได้ ชิ้นงานที่ 2 แขนกลใช้สำหรับทดแทนแรงงานคนในการหยิบจับสิ่งของ ชิ้นงานที่ 3 เป็นการต่อการใช้งานร่วมกันของสายพานลำเลียงและแขนกลแบบอัตโนมัติ เมื่อจบกิจกรรมในเล่มนี้แล้ว ผู้เรียนจะมีทักษะด้านการออกแบบนวัตกรรม การประกอบการสร้างเครื่องมือที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ตอบสนองต่อความต้องการของสังคม และยังสอดคล้องกับแนวคิดประเทศไทย 4.0 ด้วยนะครับ นอกจากนี้ในการจัดทำชิ้นงานแต่ละชิ้นงานนั้น ภายในเล่มจะมีตัวอย่างวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรม มีรูปภาพและขั้นตอนการออกแบบอย่างชัดเจน มีต้นแบบเพื่อใช้ในการตัดพาสวูดชิ้นส่วนที่ใช้ในการประกอบชิ้นงาน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียนและผู้สอนในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ เพื่อการเรียนการสอนนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังสือและชุดสื่อกิจกรรม โครงงานสร้างสรรค์อุตสาหกรรม 4.0 นะครับ ที่เป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบของการบูรณาการ และการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของโครงงานเป็นฐานนะครับ อีกทั้งยังสอดคล้องกับตัวชี้วัดในรายวิชาของวิทยาการคำนวณ และวิชาออกแบบและเทคโนโลยี ที่เน้นให้ผู้เรียนนั้นสร้างองค์ความรู้ และได้ลงมือปฏิบัติ ผ่านการเรียนรู้โครงงานอย่างมีกระบวนการ สอดคล้องกับการผลิตในอุตสาหกรรม 4.0 อีกด้วยนะครับ